พับต้นคริสต์มาสจากกระดาษแบบง่ายๆนะคะ ไปดูวิธีการทำกันเลย
กระดาษที่ใช้พับนะคะเป็นวงกลมนะคะแบบนี้ค่ะ3วงด้วยกันนะคะหรือใครจะใช้4ก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบกระดาษนะคะต้องมีขนาดที่ลดหลั่นกันไปนะคะแบบนี้ค่ะขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะเดี๋ยวเราเอามาพับก่อนนะคะเริ่มจากแผ่นใหญ่นะคะ พับแบบนี้เลยนะคะพับครึ่งค่ะ แล้วก็พับอีกครั้งหนึ่งนะคะมันจะได้เป็นสามเหลี่ยมค่ะ พับอีกครั้งหนึ่งค่ะ พับทั้งหมด3ครั้งด้วยกันนะคะแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นการมาร์กเส้นนะคะ นี่ค่ะจากนั้นนะคะก็คลี่กระดาษออกมานะคะ แบบนี้ค่ะหลังจากนั้นพับแบบนี้นะคะตั้งกระดาษแล้วก็พับแบบนี้ค่ะให้ได้เป็นนี่เลยค่ะสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะวางกระดาษนะคะแล้วก็พับนะคะ พับด้านขวานะคะเข้ามานะคะที่จุดกึ่งกลางนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อพับด้านนี้เสร็จแล้วก็พับอีกด้านหนึ่งนะคะเข้ามา จะได้กระดาษในลักษณะแบบนี้นะคะทำอีกฝั่งหนึ่งนะคะทำเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะได้เป็น2ฝั่งแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะคลี่กระดาษด้านขวาออกมาแบบนี้นะคะแล้วก็เอามือสอดไปนะแล้วก็นี่ค่ะ กรีดกระดาษลงไปนะคะพับเข้าไปด้านในแบบนี้ค่ะ นี่นะดูอีกครั้งนะคะทำอีกด้านให้ดูนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอา ตรงกลางตรงนี้นะคะลงไปแบบนี้เลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็กรีดกระดาษสักหน่อยนะคะให้มีความคมชัดของเส้นนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้กระดาษนะคะออกมาเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราก็จัดนะคะให้มันกระดาษมันสวยงามนะคะนี่ค่ะแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะคะอีก2อันของเรานะคะ2แผ่นเราก็ทำเหมือนกันค่ะแบบนี้เลยเสร็จเรียบร้อยนะคะเราก็มาประกอบร่างนะคะวันนี้ใช้เป็นดินเหนียวนะคะแบบนี้ค่ะเป็นการรองฐานนะคะ นี่เราก็จะใช้ดินเหนียวแบบนี้นะคะแล้วก็ปั้นให้มันแบนๆนิดนึงนะคะแบบนี้ค่ะ แล้วก็วาง ด้านบนนะคะของกระดาษของเรานะคะแผ่นที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งนะคะ สวมทับค่ะ มันก็จะได้ชั้นของต้นคริสต์มาสที่เห็นเด่นชัดนะคะ นี่ค่ะ ทำเหมือนกันเลย แบบนี้ค่ะ อันนี้ชั้นที่2นะคะ สวมไปแบบนี้ค่ะ นี่เลยค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ได้ต้นคริสต์มาสของเราที่ทำจากกระดาษแบบง่ายๆแล้วค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวใช้กระดาษสีแดงนะคะ ตัดเป็นกลมๆหรือเป็นดาวนะคะ แปะด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ โอเค แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ต้นคริสต์มาสจากกระดาษไปใช้ตกแต่งในวันคริสต์มาสของเราปีนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ใครชอบนะคะก็สามารถเอาไปทำตามกันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ